SCP-250 Allosaurus Skeleton กระดูกไดโนเสาร์มีชีวิต เป็นฟอสซิลโครงกระดูกไดโนเสาร์สายพันธุ์อัลโลซอร์ที่เคลื่อนไหวได้ ร่างกายของมันประกอบด้วยกระดูก หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ชิ้น และวัสดุเทียมที่ทำจากปูนปลาสเตอร์กับไฟเบอร์กลาสอีก สิบสี่ ชิ้น รูปร่างภายนอกเหมือนโครงกระดูกไดโนเสาร์ที่ขุดพบทั่วไป แต่มีสิ่งที่แปลกประหลาดก็คือ มันสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ เหมือนไดโนเสาร์ที่ยังมีชีวิต นักวิจัยของศูนย์ SCP กำลังพยายามเร่งศึกษาว่าเพราะอะไรมันถึงเคลื่อนไหวได้ แต่มีอุปสรรคสำคัญที่ทำให้ยังไม่ทราบผลแน่ชัดก็คือ พฤติกรรมที่ดุร้ายของ SCP-250 ทำให้การเข้าถึงตัวของมันทำได้ค่อนข้างจำกัด SCP-250 มีพฤติกรรมเหมือนไดโนเสาร์พันธุ์ Allosaurus ทั่วไป โดยในตอนกลางวันมันจะออกตระเวนไปทั่วเพื่อหาอาหาร และในตอนกลางคืนมันจะเข้าสู่สภาพสงบนิ่ง SCP-250 ถูกกักกันไว้ในพื้นที่ปิด ขนาด ห้าสิบคูณห้าสิบ เมตร โดยมีการจัดสภาพแวดล้อมให้เหมือนทุ่งหญ้ากว้างๆ แล้วล้อมด้วยกำแพงเหล็กกล้าบุนวม สูง สิบห้า เมตร หนา หนึ่ง เมตร มีการควบคุมระดับอุณหภูมิไว้ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียสในเวลากลางวัน และ สิบถึงสิบสี่ องศาเซลเซียสในเวลากลางคืน ในสภาพความชื้นไม่เกิน แปดเปอร์เซ็นต์ เพื่อรักษาส่วนประกอบที่เป็นโครงกระดูกของมันให้อยู่ในสภาพสมบูรณ์ ในทางชีววิทยาจริงๆนั้น Allosaurus เป็นไดโนเสาร์ประเภทเทอโรพอด หรือสายพันธุ์ที่กินเนื้อขนาดใหญ่ มีความยาวประมาณ เก้าจุดเจ็ด เมตร และความสูงประมาณ สองจุดห้า เมตร มันเดินด้วยสองขาหลัง มีอุ้งเท้าเหมือนนก นิ้วแต่ละข้างมีกรงเล็บขนาดใหญ่ สาม นิ้ว แขนค่อนข้างสั้น แต่แข็งแรง มีนิ้ว สาม นิ้ว สามารถใช้กดและตะครุบเหยื่อได้ เอกลักษณ์ที่สำคัญก็คือ มันจะมีส่วนที่เป็นสันนูน เหนือดวงตาทั้งสองข้าง พาดยาวลงมาถึงจมูก กะโหลกศีรษะของมันมีขนาดยาวประมาณ หนึ่ง เมตร มีโพรงจมูกขนาดใหญ่ และมีประสาทการรับกลิ่นที่ยอดเยี่ยม รูปร่างของ Allosaurus ค่อนข้างผอมเพรียว โครงกระดูกมีโพรงอากาศข้างใน ทำให้มีน้ำหนักเบา ส่งผลให้มันคล่องแคล่วว่องไว และปราดเปรียวอย่างมาก พฤติกรรมในการล่าเหยื่อนั้น มันจะใช้วิธีการซุ่มรอ จังหวะเหมาะสม และพุ่งกระโจนเข้างับเหยื่อ ด้วยกระดูกขากรรไกรปากของมัน ที่ขยายกว้างได้ถึง เก้าสิบสอง องศา และมีฟันแหลมคมสำหรับบดเคี้ยวมากถึง หกสิบ ซี่ ฟันของมันหลุดร่วงได้ง่าย แต่ก็สามารถงอกขึ้นใหม่ได้เรื่อยๆ ในช่วงปลายยุคจูราสสิก Allosaurus เป็นหนึ่งในไดโนเสาร์กินเนื้อที่มีขนาดใหญ่ที่สุด แต่ในอีก เจ็ดสิบ ล้านปีต่อมา สายพันธุ์ไทรันโนซอรัส ก็วิวัฒนาการแซงหน้าขึ้นมาจนมีขนาดใหญ่กว่า กลับมาที่เรื่องราวขององค์กร SCP SCP สองห้าศูนย์ เป็นโครงกระดูกที่ขุดพบในสภาพที่เกือบสมบูรณ์ มีชิ้นส่วนที่รวบรวมได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในการขุดค้นพบตอนแรกนั้น SCP สองห้าศูนย์ เป็นเพียงโครงกระดูกธรรมดา ไม่พบความผิดปกติใดๆ ในเวลาต่อมา มันจึงถูกย้ายไปจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์แห่งหนึ่ง โดยมีการนำโครงกระดูกแต่ละชิ้น รวมถึงชิ้นส่วนที่สร้างขึ้นทดแทน ประกอบเอาไว้โชว์ ให้คนทั่วไปได้ดู คืนวันหนึ่ง เจ้าหน้าที่ศูนย์ SCP ที่แฝงตัวอยู่ในพิพิธภัณฑ์ได้รายงานว่า มีผู้แอบบุกรุกเข้าไปในพิพิธภัณฑ์ และในคืนวันเดียวกันนั้นเอง ก็พบว่ามีโครงกระดูกไดโนเสาร์ที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์ ฟื้นคืนชีพขึ้นมาอย่างน่าประหลาด มันอาละวาดและทำลายสิ่งของในพิพิธภัณฑ์เสียหายอย่างรุนแรง และมันก็ได้จับคนที่บุกรุกเข้าไปในพิพิธภัณฑ์คนนั้น กัดกินจนตาย องค์กร SCP พยายามจะชันสูตรศพของผู้บุกรุกคนนั้น เพื่อหาทางเชื่อมโยงว่าเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับการฟื้นคืนชีพของไดโนเสาร์หรือไม่ แต่เนื่องจากสภาพร่างกายที่โดนกัดจนแหลกเหลว จึงไม่สามารถระบุได้ว่าเขาเป็นใครกันแน่ จากนั้น SCP สองห้าศูนย์ ก็ถูกควบคุมและกักกันเอาไว้ SCP สองห้าศูนย์ ถูกจัดให้อยู่ในระดับยูคิด หรือระดับความอันตรายปานกลาง แม้ว่าร่างกายของมันจะมีแต่กระดูก ซึ่งไม่ต้องการสารอาหารใดๆ แต่มันก็มีพฤติกรรมในการล่าหาอาหาร เหมือนไดโนเสาร์ที่ยังมีชีวิต มันฆ่าและกินทุกอย่างที่มันเห็นว่าเป็นเหยื่อ ซึ่งรวมถึงมนุษย์ด้วย SCP สองห้าศูนย์ จะได้รับอาหารเป็นหมูขนาดที่โตเต็มที่แล้ว และยังมีชีวิตเป็นๆอยู่ปริมาณหนึ่งตัวในทุกสองวัน วัตถุประสงค์ในการให้อาหารนั้น ไม่ใช่เพื่อให้ร่างกายของมันเจริญเติบโต แต่มีไว้เพื่อให้มันได้ใช้ทักษะในการล่าเท่านั้นเอง ทั้งนี้เพื่อให้มันคงความก้าวร้าว และสัญชาตญาณนักล่าของมันเอาไว้ ตามธรรมชาติของมัน พฤติกรรมในการกินอาหารของมัน เหมือนกับไดโนเสาร์เป็นๆทุกประการ เว้นแต่ว่ามันมีแต่โครงกระดูกไม่มีอวัยวะภายใน ดังนั้นเมื่อมันกัดกินอาหารแล้ว เศษซากของอาหารที่มันกินนั้น ก็จะล่วงหล่นลงมาตามช่องว่างของกะโหลก คอ และกระดูกซี่โครง กระจัดกระจายไปทั่ว เจ้าหน้าที่ต้องเอาซากที่เหลือของอาหารนี้ออกจากพื้นที่กักกันภายในหนึ่งชั่วโมง หลังจากที่มันสงบลงในตอนกลางคืน และจะมีการทำความสะอาดตัว SCP สองห้าศูนย์ ด้วยแปรงไม้กวาดและใช้ลมเป่า ในระหว่างการทำความสะอาด ต้องระมัดระวังไม่ให้เคลื่อนย้ายชิ้นส่วนโครงกระดูกเกินกว่าหนึ่งเมตร เนื่องจากจะทำให้มันตื่นได้ ในยามปกติ SCP สองห้าศูนย์ จะตื่นขึ้นภายในเวลา ห้า นาที หลังพระอาทิตย์ขึ้น และเมื่อมันตื่นขึ้นแล้ว ห้ามไม่ให้ผู้ใดเข้าไปในพื้นที่กักกันของ SCP สองห้าศูนย์ โดยเด็ดขาด และนี่ก็คือเรื่องราวของ SCP สองห้าศูนย์ กระดูกไดโนเสาร์มีชีวิต หลังจบคลิปเพื่อนๆรอชมภาพแฟนอาร์ตด้วยนะคะ ว่ามีของใครกันบ้าง และถ้าอยากให้ช่องของเราเล่าเรื่องเกี่ยวกับอะไร สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย